พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามอบโอวาทให้กับเด็กและเยาวชนดีเด่นที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทยพร้อมให้นำหลักค่านิยม 12 ประการไปใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งถือเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อตนเองและประเทศชาติพร้อมเปิดโอกาสให้เยาวชนถ่ายรูปอย่างเป็นกันเอง
ตัวงอตั้งแต่ต้นเลย แล้วมันจะเป็น แข็งแรงได้ไงล่ะวันหน้า มันต้อง smart ใช่ไหมยืนตัวตรงเดิน smart ผึ่งผายกินนมบ้างเปล่าเนี่ย โรงเรียนอะไร มีโรงเรียนกินหรือเปล่า กินป่ะลูก โรงเรียนมีไหมเนี่ย ไอ้นมวัวตัวเล็กหรือเปล่า ทำไมตัวเล็กแล้วล่ะชั้นอะไรป.3นะครับ จังหวัดอะไรลูก ขอนแก่นนะเหรอ <laughs> ไอ้นี่หัวเราะจังหวัดอะไรนครขอนแก่นเหมือนกันตัวเท่ากันเด้เลยป.3เหรอป.อะไรป.4มันก็ไม่ดีกว่ากันเท่าไหร่นะสมัยลุงไม่เห็นมีเลย เห็นสาวก็ตึมไปหมด
แม้ภายนอกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้นำที่เคร่งขรึมและดูดุดันนะคะแต่ภาพที่นายกรัฐมนตรีได้พูดคุยนอกรอบกับเด็กและเยาวชนดีเด่นที่เข้ารับโอวาทเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี
ไม่ใช่
2558 เรียกได้ว่าเป็นภาพของคุณลุงใจดีผู้ที่เป็นผู้นำประเทศ โดยก่อนหน้านี้ค่ะพลเอกประยุทธ์ยังได้ให้โอวาทกับเด็กและเยาวชนดีเด่นซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศจำนวน 779 คนโดยพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำเข้าเยี่ยมคารวะ ว่าเด็กและเยาวชนถือว่ามีความสำคัญต่อการพัฒนาชาติในอนาคตจึงจำเป็นที่ทุกคนต้องช่วยกันปลูกฝังสิ่งดีๆให้กับเด็กและเยาวชน ซึ่งการตั้งคำขวัญวันเด็กปีนี้ว่าความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคตนะคะก็ถือเป็นการสื่อความหมายค่ะว่าควรปลูกฝังเรื่องคุณธรรมควบคู่กับการเรียนเพื่อให้เยาวชนเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต
ทำไมลุงถึงเขียนว่าความรู้คู่คุณธรรมนะเพราะว่าความรู้นั่นคือทุกคนสามารถที่จะเล่าเรียนให้ทันกันได้ คุณธรรมก็เช่นเดียวกันเพราะคุณธรรมนั้นเป็นบ่อกเกิดของจริยธรรม ก็คือเป็นคุณธรรมทั้งองค์กรทั้งประเทศ นะเริ่มจากตัวท่านเองในครอบครัวท่านแล้วก็ ประเทศนะสังคมก็จะเป็นสังคมที่มีจริยธรรมมีคุณธรรม นะเพราะฉะนั้นความรู้เป็นบ่อกเกิดของทุกอย่าง การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นั้นเป็นสิ่งสำคัญของทุกประเทศในโลกนี้ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นอยากจะบอกหลานๆทุกคนว่าเราต้องมองอนาคตเพราะฉะนั้นอีกคำที่ลุงอยากจะบอกไว้ก็คือว่า ใช้คำว่า อาจจะใช้คำว่าเยาวชนหรือเด็กรุ่นใหม่ใส่ใจอนาคต คำว่าอนาคตคือสิ่งที่เราจะเป็นในวันข้างหน้า วันข้างหน้าประเทศไทยยังต้องมีการพัฒนาอีกมากนัก เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นในการพัฒนาเหล่านั้น มันจะต้องเริ่มด้วยทรัพยากรมนุษย์ก็คือคนไทยทุกคนเด็กไทยทุกคน นะจะต้องได้รับการพัฒนา อย่างรวดเร็วคงเชื่อมั่นว่า จำได้หมดอะนะคงเตรียมมาแล้วล่ะไม่ถามแล้วกัน นะ12
พลเอกประยุทธ์นะคะยังเรียกร้องให้เด็กและเยาวชนนำค่านิยม 12 ประการไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งแม้จะไม่ทำให้ได้เงินทอง แต่สิ่งเหล่านี้ทำให้สังคมดีขึ้นได้ โดยรัฐบาลตั้งเป้าหมายที่จะทำให้ประเทศมีความมั่นคง และยั่งยืนภายใน 5 ปีข้างหน้า พร้อมเตือนให้เด็กและเยาวชน ใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ รู้เท่าทันโลกที่เปลี่ยนแปลงไป
วันนี้อีกเรื่องที่ลุงใหญ่ฝากไว้ก็คือในเรื่องของ การใช้โซเชียลมีเดีย การใช้โทรศัพท์หรือการใช้แล้วแต่ นะขอให้ทุกคน มันโลก มันก้าวไปไกลอะนะเทคโนโลยีต่างๆแต่เราต้องอย่าให้เทคโนโลยีนั้นมาชี้นำเรา มันเป็นเครื่องมือ ในการที่เราทำให้ดำรงชีวิตได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น ทันสมัยขึ้นแต่อย่าให้สิ่งเหล่านั้นมาครอบงำเราไม่ว่าจะเป็นเกมไม่ว่าจะเป็นการพนันไม่ว่าจะเป็น ยาเสพติดไม่ได้เหล่านี้ทำให้ประเทศชาติถอยหลังทั้งหมด มันก็เป็นบ่อเกิดของการอาชญากรรม นะความเลวร้ายทั้งสิ้นทั้งปวง เพราะมันต้องหาเงินใช้หนี้ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนต้องมีสตินะมีสติ มันมีอยู่ในข้อหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมของ12ประการนะค่านิยมนั่นแหละคือสิ่งที่ลุงใหญ่ฝากไว้ว่า ทั้ง12ข้อทำให้ได้ทุกข้อ ไม่ใช่ท่องอย่างเดียวด้วย ต้องรู้ว่าทำแล้วใครจะได้อะไรคำว่าใครได้อะไรมองตัวเองทีหลังไว้นิดนึงเด็กๆอาจจะต้องมองตัวเองก่อนแต่ถ้าลุงเนี่ยลุงจะมองว่าใครจะได้อะไรจากไกลมาหาตัวเอง ถ้าเรามองคนอื่น เราจะรู้สึกว่าเรายังมีอะไรที่ต้องให้คนอื่นเขาอีกเยอะนะแล้วเราจะรู้ว่า เรามีมากกว่าเขาหรือเราขาดกว่าเขาถ้าเรามองตัวเราเองเราจะรู้สึกว่าเราขาดตลอดเวลาไอ้นี่ก็จนกว่าเขาเงินก็ไม่มีพ่อแม่ก็ยากจน แต่ถ้าเรามองคนอื่นแล้วมันยังมีคนที่แย่กว่าเราอีกตั้งเยอะตั้งแยะ เราจะได้มีกำลังใจไงแล้วเราจะได้เผื่อแผ่แบ่งปันให้กับเขาบ้าง ไม่มีวิสัยทัศน์
นายกรัฐมนตรียังย้ำว่าเด็กจะเป็นคนดีได้ต้องเริ่มที่ครอบครัวและโรงเรียน ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของการปลูกฝังให้เด็กและเยาวชน กลายเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคต ด้านสำนักโฆษกทำเนียบรัฐบาลค่ะได้นำสคส.ที่เด็กทั่วประเทศส่งถึงนายกรัฐมนตรีกว่า1,000 ใบ มาจัดแสดงในงานวันเด็กที่ทำเนียบรัฐบาล ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็เป็นรูปวาดนายกรัฐมนตรีในอิริยาบถต่างๆ และคำอวยพรให้กำลังใจในการบริหารประเทศพร้อมทั้งได้เตรียมเปิดห้องทำงานนายกรัฐมนตรีให้เด็กๆเข้าชม และนั่งเก้าอี้ โดยได้จัดเตรียมรูปถ่ายนายกรัฐมนตรีขนาดเท่าตัวจริง ให้เด็กๆได้ร่วมถ่ายรูปด้วย